คำขอโทษจากปากเขามันมีความจริงใจหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะที่ความสัมพันธ์อาจจะมีการผิดอกผิดใจกันนะหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรบางอย่างกันและเขาก็ได้มาขอโทษคุณแล้วคุณอยากจะรู้ว่าคำขอโทษของเขามันเชื่อได้ไหมมันมีความจริงใจหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้สุ่มหยิบกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะอ่ะ สุ่มเอาละกันนะมาดูกันว่าความจริงใจของเขามีไหมดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะน่าจะมีการสื่อสารกันแล้วแหละนะมีการขอโทษขอโพยมีการพูดคุยกันแล้วถามว่าคำขอโทษของเขามันเชื่อได้ไหมมันจริงใจหรือเปล่าต้องบอกว่าดูจากพลังงานมีความจริงใจอยู่นะ มีความจริงใจอยู่นะมีความตั้งอกตั้งใจที่จะขอโทษด้วยความจริงใจอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขามีความตั้งใจจริงๆนะกับการขอโทษในครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าเขาจะพูดออกไปอย่างนั้นนะดูเหมือนเขาก็รวบรวมความกล้าแล้วก็พยายามทบทวนตัวเองก่อนที่เขาจะมาพูดคุยกับคุณนะเพราะนั้นแล้วถ้าถามว่าคำขอโทษของเขามันมาจากใจจริงๆหรือเปล่ามาด้วยความจริงใจหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจหรือเปล่านะต้องบอกว่าตั้งใจจริงใจและดูจากพลังงานต้องบอกว่าการกลับมาขอโทษครั้งนี้นะดูเหมือนเขาตั้งใจจะทำตัวเองให้ดีขึ้นจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะจะทำความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันดีขึ้นด้วยนะคะอ่ะเวลายังมีอยู่อ่ะสุ่มหยิบอีกสักหนึ่งใบ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาก็เครียดนะแล้วก็มีความคิดมากนะหรือว่ามีความกังวลใจมีความไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคด้วยนะเพราะนั้นแล้วการขอโทษของเขาในครั้งนี้เนี่ยหนึ่งคือมีความตั้งใจจริงสองคือมีความจริงใจจริงจังและสามคือเขาพยายามจริงๆที่จะกลับมาปรับปรุงนะหรือพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันโอเคมากกว่าเดิมนะคะอ่ะเวลายังเหลือขอเวลาอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะ เห็นไหมดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าครั้งนี้การขอโทษขอโพยของเขานะเขาตั้งอกตั้งใจจริงๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงแนบแน่นมากยิ่งขึ้นจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นจะทำให้ความรักมันมั่นคงนะลงหลักปักฐานได้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ มันพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าคำขอโทษของเขามันเชื่อได้ไหมเชื่อได้นะจริงจังจริงใจหรือเปล่าใช่แล้วจริงใจและจริงจังและสุดท้ายต้องบอกเลยว่าเขาตั้งใจจริงๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากขึ้นกว่าเดิมในรอบนี้เลยนะโอเคค่ะใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์น้ำลายแล้วก็แชร์คลิป